สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับบทที่เจ็ดทศนิยมกันต่อนะคะ เรื่องการเปรียบเทียบและเรียงลำดับ การเปรียบเทียบทศนิยมใช้หลักการเดียวกับการเปรียบเทียบจำนวนนับ โดยเปรียบเทียบจำนวนที่อยู่หน้าจุดทศนิยมก่อน ถ้าจำนวนที่อยู่หน้าจุดทศนิยมเท่ากัน ให้เปรียบเทียบจำนวนที่อยู่หลังจุดทศนิยมในหลักเดียวกัน โดยเริ่มจากหลักส่วนสิบถ้าจำนวนในหลักส่วนสิบเท่ากัน ให้เปรียบเทียบในหลักส่วนร้อย ถ้าส่วนร้อยเท่ากัน ก็เปรียบเทียบในหลักส่วนพันตามลำดับนะคะ ง่ายคิดง่ายๆก็คือเราก็ดูจากทางซ้ายไปทางขวาเนาะ เปรียบเทียบเลขจากทางซ้ายไปทางขวา โดยเริ่มที่หน้าจุดทศนิยมก่อนนะคะ เรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง สิบเอ็ดจุดห้าสี่ กับ สิบจุดห้าสี่ อันนี้เราดูหน้าจุดทศนิยมกันก่อนนะคะ หน้าจุดทศนิยมคือ สิบเอ็ด กับ สิบ อันนี้ง่ายมากเลย เพราะหน้าจุดทศนิยมไม่เท่ากัน เราก็พบว่า สิบเอ็ด มันมากกว่า สิบ ดังนั้น สิบเอ็ดจุดห้าสี่ ก็มากกว่า สิบจุดห้าสี่ ค่ะตัวอย่างที่สอง หกจุดห้า กับ หกจุดสาม เราก็ดูหน้าจุดทศนิยมก่อน พอดีหน้าจุดทศนิยมคือ หก เท่ากัน เราก็จะมาเปรียบเทียบในหลักส่วนสิบนะคะ ข้างหลังจุดทศนิยมตัวแรก เทียบแล้วหลักส่วนสิบพบว่า ห้า ส่วนสิบ มันมากกว่า สาม ส่วนสิบ เลขห้ามากกว่าเลขสามนั่นเองนะคะ ฉะนั้น หกจุดห้า ก็มากกว่า หกจุดสาม เทียบง่ายๆก็เทียบจากซ้ายไปขวา หก เท่ากัน มาดูด้านหลัง ห้า มันมากกว่า สาม ก็ใส่เครื่องหมายมากกว่า ต่อไปตัวอย่างที่สาม สองจุดหนึ่งสาม กับ สองจุดหนึ่งสามสี่ สองจุดหนึ่งสาม เนี่ย มันเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง ส่วน สองจุดหนึ่งสามสี่ เป็นทศนิยมสามตำแหน่งนะคะ บางคนบอกเปรียบเทียบยังไง ถ้าอยากให้ง่าย เราเติมศูนย์เข้าไปข้างหลังเลขสามค่าของมันก็จะเท่าเดิมนะคะ สองจุดหนึ่งสาม ก็เท่ากับ สองจุดหนึ่งสามศูนย์ ดังนั้นเราก็เอา สองจุดหนึ่งสามศูนย์ เทียบกับ สองจุดหนึ่งสามสี่ หน้าจุดทศนิยมเท่ากัน หลักส่วนสิบก็เท่ากัน ก็คือเลขหนึ่ง หลักส่วนร้อยก็เท่ากัน คือเลขสาม ต่อไปเปรียบเทียบในหลักส่วนพันค่ะหลักส่วนพันตัวซ้ายคือศูนย์ ตัวขวาคือสี่ จะเห็นว่าศูนย์ส่วนพันน้อยกว่าสี่ส่วนพัน ดังนั้น สองจุดหนึ่งสาม ก็น้อยกว่า สองจุดหนึ่งสามสี่ ค่ะ เรามาต่อกันตรงนี้เลยนะคะ จงเติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าลงในช่องว่าง ข้อที่หนึ่ง สิบจุดสามเจ็ด กับ สิบจุดเจ็ดสาม หน้าจุดทศนิยมเป็น สิบ เท่ากันเนาะ เท่ากัน ฉะนั้นเราก็ต้องมาดูหลังจุดทศนิยม หลังจุดทศนิยมให้ดูจากซ้ายไปขวา แสดงว่าตัวแรกก็ต้องดูหลักส่วนสิบ ตรงนี้คือ สามส่วนสิบ ส่วนตรงนี้คือ เจ็ดส่วนสิบ ฉะนั้น สาม ก็น้อยกว่า เจ็ด ต่อไป ข้อที่สอง สามจุดสี่เจ็ดห้า เทียบกับ สามจุดสี่เจ็ดเก้า สามจุดสี่ อ่ะ สามก่อน สามข้างหน้าเท่ากัน หลักส่วนสิบคือสี่เท่ากัน หลักส่วนร้อยคือเจ็ดเท่ากัน ต่อไปหลักส่วนพันค่ะ ตรงนี้คือห้าส่วนพัน ทางขวาคือเก้าส่วนพัน แสดงว่าห้าส่วนพันน้อยกว่าเก้าส่วนพันค่ะ ต่อไปข้อที่สาม ยี่สิบห้าจุดหกสี่หนึ่ง เทียบกับ ยี่สิบห้าจุดหกหนึ่งสี่ ด้านหน้าจุดคือ ยี่สิบห้า เท่ากันนะคะ ต่อไป ทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งก็คือหลักส่วนสิบก็คือหกเท่ากัน หลักส่วนร้อย ตรงนี้คือสี่ส่วนร้อย แต่ตัวข้างหลังคือหนึ่งส่วนร้อย สี่ส่วนร้อยก็ต้องมากกว่าหนึ่งส่วนร้อยนะคะ ต่อไป อันนี้ได้ห้าสิบ ตรงนี้ก็ห้าสิบ แต่ห้าสิบตรงนี้ไม่มีจุดก็ใส่ห้าสิบจุดอะไรลูก ห้าสิบจุดศูนย์ ห้าสิบ ข้างหน้าจุดทศนิยมเท่ากัน เราก็มาดูตรงนี้ค่ะ หลังจุดตัวแรกคือห้า ตัวนี้คือศูนย์ ห้าก็ต้องมากกว่าศูนย์นะคะ ต่อไป หน้าจุดคือหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเท่ากัน ข้างหลังจุดตัวแรกตรงนี้คือสี่ส่วนสิบ ส่วนตรงนี้คือสามส่วนสิบ ฉะนั้นสี่ส่วนสิบก็ต้องมากกว่าสามส่วนสิบ ใช่ไหมคะ ตรงนี้คือบางคนงงอีก ตรงหลักส่วนสิบมันคือสี่นะคะ ตรงนี้หลักส่วนสิบคือสามครูคะตรงนี้หนึ่งตำแหน่ง ตรงนี้สองตำแหน่งทำไง ถ้ากลัวงงเติมศูนย์ข้างหลังตรงนี้ได้นะคะ ค่าเท่าเดิมเนาะ ผ่านนะคะ ต่อไปจงเขียนวงกลมล้อมรอบเลขที่มากกว่า ข้อที่หนึ่ง สี่สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ กับ สี่สิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ สี่สิบห้า เท่ากัน หลักส่วนสิบคือศูนย์ หลักส่วนสิบคือหนึ่ง หนึ่งก็ต้องมากกว่าศูนย์ วงเลยค่ะ ต่อไป เจ็ดสิบสอง เท่ากัน แต่หลักส่วนสิบตรงนี้คือหก หลักส่วนสิบตรงนี้คือหนึ่ง วงทางซ้ายค่ะ วงเลขที่มากกว่า เจ็ด เท่ากัน หลักส่วนสิบก็ศูนย์เท่ากัน หลักส่วนร้อยตรงนี้คือสอง ตรงนี้คือห้า เลขที่มากกว่าก็ต้องเป็นเลขห้าใช่ไหมคะ ต่อไปหนึ่งร้อยเท่ากัน มาดูหลังจุดทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่ง ตรงนี้คือศูนย์ ศูนย์ ตำแหน่งที่สอง ตรงนี้คือศูนย์ แต่ตรงนี้คือหนึ่ง หนึ่งก็ต้องมากกว่า ต่อไป ข้อที่ห้าง่ายมากเลย หน้าจุดทศนิยมค่ะ ตรงนี้คือห้าร้อย ตรงนี้คือสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ห้าร้อยก็ต้องมากกว่าสี่ร้อยเก้าสิบเก้าใช่ไหมคะ จบแล้วค่ะ